สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ผมพระนิพพานนะครับผม วันนี้ ผมก็จะ มาอวยพร ปีใหม่ ให้ทุกคนได้พบกับ สิ่งดีๆ พบเจอกับสิ่งดีๆนะครับผมนะ ใครที่กดติดตามผมนะครับ โดยเฉพาะเลย <laughs> ใครที่กดติดตามผม แล้วก็ เป็นคนดีนะครับ มีศีลมีธรรมอยู่ใน ตัวในตนของตัวเองแล้วนะครับ ผมก็จะ อวยพรให้ ประสบเจอแต่ สิ่งที่ดีงามนะครับ ปราศจากความทุกข์ ความโศก ความโรค ความภัยนะครับ นะ นี่แหละ สิ่งที่ผมมาอวยพรให้ ก็คือว่า ผมเนี่ย โทร ไปหาแม่เหมือนกัน แม่ก็ อวยพรให้ผมแล้วนะครับ แล้วผมก็ยกมือสาธุละนะครับ นะ ใครที่มีพ่อมีแม่ที่เป็น คนดี เป็นคนดีนะครับ อยู่ในศีลในธรรม แล้วคุณเป็นคนดีด้วยอย่างเงี้ย คุณไปขอพรจาก พ่อจากแม่ได้เลยนะครับผมนะ พรเนี่ยจะศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ และจะเกิดผลนะครับ เร็วพลันนะครับ ก็ต่อเมื่อ เราเป็นคนดีเช่นกันนะครับผมนะ ผม ก็ จะมาพูดอวยพร ก็มีเพียงสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ นะ ปีใหม่แล้วนะครับ เราควรจะเริ่มต้นใหม่นะครับ อันไหนไม่ดีก็อย่าไปกิน อันไหนไม่ดีก็อย่าไปทำ อันไหนไม่ดีก็อย่าไปคิด อันไหนไม่ดีก็อย่าไปพูดนะครับผมนะ นี่เนี่ย พระพุทธเจ้ายังทรงสอนไว้เลยว่านะครับ การ ประพฤติกายนะครับ ขนาดการประพฤติตน การประพฤติกายเนี่ย การประพฤติวาจา การ ประพฤติใจให้ดีงามนะครับ เป็นเสน่ห์เสมอนะครับนะ เป็นเสน่ห์ของเรานะครับนะ ใครที่เดินทาง ก็ขอให้ เดินทางปลอดภัยนะครับ การเดินทางนะครับ ไป กลับภูมิลำเนาหรือว่ากลับต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ ไปกลับเนี่ยนะครับ ถึงคุณจะไปทำงานที่ต่างประเทศต่างแดนนะครับ ไปกลับเนี่ยนะครับ ย่อมมีอุปสรรคและอันตรายแฝงอยู่ก็มีนะครับนะ อันตรายจะไม่มีจะไม่เกิดกับเรานะครับ ก็ต่อเมื่อเรานะครับมีอะไรนะครับ มีศีลนะ มีศีลมีธรรมเนี่ยอยู่ในจิตในใจเนี่ยนะครับ มันของแน่นอนอยู่แล้วนะครับของนี้นะ คุณไม่จำเป็นต้องใส่พระนะครับ แขวนพระราคากรอบทองราคาเป็นล้านนะครับ ไม่จำเป็นเลยนะครับ พระในจิตในใจเนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับผมจะบอกให้เลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ผมก็ขอให้ทุกคนนะครับ ที่เป็นคนดีนะครับ ในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับนะ ผมขอให้ทุกคนมีแต่นะครับ แต่ความสุขนะครับ และก็ปราศจากความทุกข์ใดๆทั้งมวลนะครับผมวันนี้พระนิพพานก็มีเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ